เรื่องนี้เล่าจากประสบการณ์จริง ผมชื่อทศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2552 ปีที่เปลี่ยนผมจากคนไม่กลัวผี ให้กลายเป็นคนที่ต้องผวาฝันร้ายทุกครั้งที่ได้ยินเสียงระฆังวัด เรื่องนี้ผมเก็บเงียบมานานกว่า 10 ปี ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแบบหมดเปลือก เพราะผมกลัวว่าเขาจะรู้ว่าผมยังไม่ลืม และจะกลับมาทวงสัญญา ย้อนกลับไปในปี 2552 ผมรับงานเป็นสถาปนิกสำรวจโบราณสถานเพื่อการบูรณะ ผมได้รับมอบหมายให้ไปสำรวจวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีแถวแถวอำเภอศรีสวัสดิ์ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าริมแม่น้ำแควใหญ่ ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดป่าช้าแตก เพราะเป็นวัดร้างที่เคยใช้ฝังศพเชลยศึกสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คืนแรกที่ผมไปถึง ผมต้องพักในกุฏิไม้เก่าๆหลังวัด บรรยากาศมันวังเวงจนผมขนลุกซู่ตลอดเวลา กลิ่นป่าดิบชื้นผสมกับกลิ่นธูปเก่าๆลอยมาตามลมแรงๆ ฟิว ฟิว ผมนั่งปั่นแบบงานอยู่ที่โต๊ะไม้ แสงเทียนสั่นไหวไปมา จู่ๆผมก็ได้ยินเสียง สวบ สวบ ดังมาจากดงกล้วยตานีหลังกุฏิ ผมฉายไฟฉายออกไป แสงไฟตัดผ่านความมืดไปปะทะกับร่างหนึ่งยืนนิ่งสนิทอยู่ใต้โคนต้นกล้วย เป็นผู้หญิงรูปร่างผอมสูงผิดปกติ ใส่ชุดไทยสีเข้มหม่นๆ ผมยาวประบะแต่รุงรังเหมือนไม่ได้หวีมาเป็นปี เธอไม่ได้หันหน้ามาหาผม แต่เธอกำลังใช้เล็บที่ยาวและดำสนิทขูดไปตามลำต้นกล้วยอย่างช้าๆ แกรก แกรก ใครน่ะ มาทำอะไรดึกๆ ผมถามด้วยน้ำเสียงสั่นพร่า เธอค่อยๆหันหน้ากลับมา วินาทีนั้นผมแทบจะหยุดหายใจ ใบหน้าของเธอไม่มีจมูกครับ มันเป็นเพียงรูโหว่สองรูที่มีน้ำหนองไหลเยิ้ม ดวงตาข้างหนึ่งถลนออกมานอกเบ้า จ้องมองมาที่ผมด้วยความโกรธแค้นอย่างรุนแรง เธออ้าปากที่กว้างจนฉีกไปถึงใบหู เห็นฟันแหลมคมสีดำสนิท แล้วเธอก็เริ่มเดินถอยหลังเข้ามาหาผมด้วยท่าทางที่บิดเบี้ยว ผมรีบปิดประตูหน้าต่าง ล็อกกลอนทุกตัวแล้วซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม แต่ความมืดในกุฏิกลับยิ่งทำให้ประสาทหลอน ผมได้ยินเสียงคนสวดมนต์ แต่มันไม่ใช่บทสวดที่ฟังแล้วสงบ มันเป็นเสียงสวดพึมพำที่รวดเร็วและแหบแห้ง ดังมาจากทุกทิศทุกทางรอบกุฏิไม้ นะโม มะ นะ ติ กู จะ เอา มึง ไป อยู่ ด้วย เสียงนั้นมันดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนมีคนนับร้อยมานั่งรุมล้อมอยู่ข้างเตียงผม ทันใดนั้นผมรู้สึกถึงความเย็นจัดที่แผ่ซ่านมาจากใต้เตียงไม้กระดาน ผมรวบรวมความกล้าก้มลงไปมอง สิ่งที่ผมเห็นคือหัวกะโหลกนับสิบหัวกำลังลอยเด่นอยู่ในความมืดใต้เตียง ทุกหัวมีดวงตาสีแดงฉานจ้องตรงมาที่ผม หนึ่งในกะโหลกนั้นค่อยๆ พุ่งขึ้นมาแทรกผ่านร่องไม้กระดาน มันคือหัวของผู้หญิงชุดเขียวคนเดิม เธอแสยะยิ้มที่เต็มไปด้วยเลือดสดๆ แล้วพยายามจะงับที่ข้อเท้าผม ผมกระโดดหนีขึ้นไปยืนบนโต๊ะทำงาน แต่เงามืดในห้องกลับค่อยๆ ก่อตัวเป็นรูปมือขนาดใหญ่ พยายามจะรัดคอผมจากด้านหลัง ผมรู้สึกเหมือนมีน้ำมันดิบเหนียวไหลรดหัว กลิ่นเหม็นสาบฉกมันรุนแรงจนผมแทบสลบ รุ่งเช้า ผมรีบเดินทางไปหาหลวงพ่อบุญ พระชราที่อาศัยอยู่ในถ้ำใกล้วัดร้าง ท่านมองหน้าผมแล้วหยิบน้ำมนต์มาพรมใส่หัวผมทันที โยมทศ มึงไปเหยียบที่ตายของพวกสัมภเวสีรอรับเข้าแล้ว หลวงพ่อเล่าว่า ใต้กุฏิที่ผมพัก เดิมทีคือหลุมศพรวมที่ไม่ได้ถูกขุดขึ้นมาทำพิธีตามความเชื่อ และผู้หญิงชุดเขียวคนนั้น คือแม่ย่านางไม้ที่ถูกอาคมขังไว้ ให้คอยหาตัวตายตัวแทน หลวงพ่อบอกว่า คืนนี้คือคืนชิงเปรตของปี และพวกมันได้หมายหัวผมแล้ว รอยแดงรูปฝ่ามือที่หน้าอกผมคือใบสั่งตาย ผมต้องลงไปที่ใต้โบสถ์ร้าง เพื่อทำลายหม้อดินอาคมที่ฝังอยู่ มิฉะนั้นดวงวิญญาณผมจะถูกดึงลงไปสู่กุมภีพินาศในคืนนี้ ผมและชาวบ้านอีกสองคนเดินกลับไปที่วัดร้าง บรรยากาศตอนกลางวันยังดูน่ากลัว เราช่วยกันขุดดินใต้ฐานชุกชีของโบสถ์เก่า ยิ่งขุดลึกลงไป ดินกลับกลายเป็นสีแดงคล้ายเลือด และเราก็เจอหม้อดินขนาดเล็กมัดด้วยโซ่ตรวนสนิมเขรอะ เมื่อทุบหม้อออก กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนก๊าซพิษพุ่งออกมา ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่เคยสว่างกลับมืดมนลงทันที ลมพัดแรงจนต้นไม้หักโค่น และเสียงหวีดร้องก็ดังสนั่นไปทั่วป่า
นาทีนั้นผมเห็นภาพหลอน ผมเห็นตัวเองในอดีตชาติถูกมัดไว้กับต้นกล้วยตานีต้นนั้น และผู้หญิงคนเดิมกำลังใช้มีดหมอแทงเข้าที่หน้าอกผม ความเจ็บปวดนั้นมันชัดเจนจนผมทรุดลงไปกองกับพื้น ดินที่ขุดไว้เริ่มถล่มลงมาทับร่างผม เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นพยายามจะลากผมลงไปในหลุมศพรวม ชาวบ้านที่มาด้วยวิ่งหนีหายไปหมด เหลือเพียงผมที่ถูกรากไม้เกี่ยวรั้งไว้ ผมเห็นผู้หญิงชุดเขียวลอยลงมาจากยอดไม้ ใบหน้าของเธอตอนนี้กลายเป็นใบหน้าของแม่ผม เธอเรียกผมด้วยเสียงที่อ่อนโยน ทศ ลูกรัก มาหาแม่สิ ข้างล่างนี้มีที่ว่างให้ลูกนะ ผมเกือบจะเอื้อมมือไปหาเธอแล้ว แต่จู่ๆผมก็นึกถึงพระเครื่องที่หลวงพ่อบุญมอบให้ ผมกำพระไว้แน่นแล้วตะโกนด่าสิ่งลี้ลับนั้นด้วยความโกรธแค้น ทันใดนั้น ร่างของแม่กลายเป็นซากศพเน่าเฟกที่กรีดร้องอย่างโหยหวน เธอพุ่งเข้าใส่ผมด้วยกรงเล็บพิฆาต ผมสู้แรงเธอไม่ไหวและถูกลากลงไปในหลุมมืดมิด สติของผมเริ่มเลือนลาง ผมได้ยินเสียงน้ำไหลและเสียงตะเกียกตะกายของวิญญาณนับพันที่รุมถึงร่างกายผม ผมฟื้นขึ้นมาที่หน้าโบสถ์ในรุ่งสาง หลวงพ่อบุญบอกว่าท่านมาช่วยผมทันก่อนที่ดินจะฝังผมทั้งเป็น ร่างกายของผมเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนที่ดูลึกผิดปกติ เหมือนสัตว์ป่าขนาดใหญ่รุมทึ้ง และที่สำคัญ ผมมีรอยไหม้รูปมือสีดำสนิทอยู่ที่กลางหน้าผาก ผมลาออกจากการบูรณะวัดนั้นทันที และไม่เคยกลับไปที่กาญจนบุรีอีกเลย แต่เรื่องราวมันไม่จบง่ายๆ ทุกครั้งที่ผมเข้าวัดแล้วได้ยินเสียงพระสวดมนต์ ผมจะเห็นผู้หญิงคนเดิมยืนอยู่หลังพระประธานเสมอ เธอไม่ได้ทำอะไร เธอแค่ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เพื่อเตือนผมว่าเธอยังมีสิทธิ์ในวิญญาณผมอีกหนึ่งครั้ง ทุกวันนี้ผมยังต้องอาบน้ำมนต์ทุกวันเสาร์และไม่กล้าปิดไฟนอนเด็ดขาด เพราะในความมืดผมจะยังได้ยินเสียงแกรก แกรก จากข้างหลังตู้เสื้อผ้า และเสียงกระซิบที่คุ้นเคยว่า กูรอมึงอยู่ อีกไม่นานเราจะได้อยู่ด้วยกัน คุณที่ฟังเรื่องนี้อยู่ คืนนี้ถ้าคุณนอนคนเดียว แล้วรู้สึกเหมือนมีใครมาขูดที่ปลายเตียง หรือได้ยินเสียงคนสวดมนต์พึมพำที่ข้างหู อย่าลืมหาพระมาคล้องคอนะครับ เพราะบางทีสัมภเวสีที่ตามผมมาอาจจะกำลังเปลี่ยนเป้าหมายมาที่คุณแทน
แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีอยู่จริงไหม คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องได้นะคะ อยากฟังเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง @เรื่องลี้ลับ789 ด้วยนะคะ